บายดีพี่น้อง สบายดีสู่ผู้สู่คนเนาะ พบพ้อกับช่องเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้เฮากะมาจอบเอาเห็ดปวกตาบคือเก่าพี่น้องเอ้ย อันนี้ นี่ เห็ดปวกตาบพี่น้อง ยังออกอยู่ มื้อนะ มื้อนะเอาในหั่นแหละ เป็นฮอยอยู่สองดอก มื้อนี้ มีดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกหนึ่งงามเลย มันๆ พี่น้อง เดี๋ยวไปหาหมู่มันเนาะ เอาแล้วก็ไปหาหมู่มันสิมีบ่ ถอดเอาโลด นี่ ปาดโต กุดโลด เอาไว้ให้มันออกนำปีหน้า จั่งได้กินตลอดตลอดพี่น้องเอ้ย เอาส่ำนี้ก็พอ ไป นี่ ก็จูมมันพี่น้อง จูม จูม จูมดูดอกน้อยวะ ดอกน้อยมัน เห็ดปวกตาบพี่น้อง สองคือเก่า มื้อนั้นก็ได้สอง มื้อนี้ก็ได้สอง เดี๋ยวก็เลาะไปอีกพี่น้อง รู้สึกว่าเห็นอีกดอกหนึ่งพี่น้อง หมานๆ พี่น้องเอ้ย เห็ดปวก เห็ดปวก ดอกบักใหญ่เลย ปาดโต ดอกใหญ่พี่น้อง ดอกใหญ่ กดไลค์กดแชร์พี่น้อง กดไลค์กดแชร์ไปรัวๆ นี่ ป๊าด ดอกนี้แฮงใหญ่ พี่น้อง แค่นี้ได้บ่ออกบ่ คือเพิ่งๆ อยู่ ป๊าด ดอกนี้ก็ใหญ่พี่น้อง เบิ่งแน่ผู้ ป๊าด โตงามอีหลี ดอกนี้แฮงก็งาม บักใหญ่เลย โอ้ย ดอกที่สามพี่น้อง หมาน มื้อนั้นได้สอง มื้อนี้หมานกว่ามื้อนั้นได้สาม อาจสิได้อีกเนาะ อาจสิหมานไปเรื่อยๆ ก็เป็นได้พี่น้องเอ้ย ตีนมันอยากอันนั้นแหละ ตีนมันอยากเน่าพี่น้องเอ้ย ดอกมันยังดีอยู่ตีนนะ อยากบวบๆ อยากอ่อนๆ แต่ดอกนะ แข็ง งามๆ พี่น้อง ไป อุดมสมบูรณ์ค่ะ ได้มาสามดอก ไปพี่น้อง ไปหาอีกดอกสี่ดอกห้า ตามมาเรื่อยๆ ดอกหกดอกเจ็ด เห็ดหยังนะ โอ้ย เห็ดผีเบื่อพี่น้อง ไป กดไลค์กดแชร์พี่น้อง กดไลค์กดแชร์ ไปหาเบิ่งอีกเนาะ ว่าสิมีหรือบ่มี ไปเลาะไปเรื่อยๆ พี่น้อง ได้มาเลยสามดอก สามดอกใหญ่เลย บ่แม่นสิดอกน้อยๆ เด้พี่น้องเอ้ย ดอกบักใหญ่ หมุนเข้าไปโลด มื้อหน้าได้สอง มื้อนี้ โอ้ คือสิหมาน ปาด พี่น้อง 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 เห็นอีกแล้วพี่น้อง ปาด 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 พี่น้องเอ้ย กดไลค์กดแชร์ออกไปรัวๆ พี่น้อง นี่ ปาด ปะเริ่มเทิ่มเลยพี่น้อง แล้วขนาดบอมนะ หมานพี่น้อง หมาน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ ช่องเขยหล่าพี่น้อง กดแชร์ออกไปรัวๆ เลย หมาน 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 ปาดโต มีแต่ดอกใหญ่ๆ มีแต่ดอกใหญ่ๆ มีแต่ดอกงามๆ สุดๆ สุดๆ พี่น้องเอ้ย งามเป็นงาม เฮาอยากมาซ้าน้อยๆ หนึ่ง ตีนอยากเสียๆ น้อยๆ หนึ่ง หมาน หมาน หมานพี่น้อง หมานอีหลีรอ กดไลค์กดแชร์พี่น้องเอ้ย เห็ดปวกตาบ ใส่เบิ่งตัวนี้ โอ้ย ตัวนี้เน่าเลย เอามื้อนั่นแหละ บ่ได้มาจอบเลย ประมาณ 4-5 มื้อเลย จนเน่า ตัวใหญ่ โอ้ย ตัวใหญ่นี่ยัง แต่ตีนมันจักสิส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ อีหยังคือออกครึ่งหนึ่งอันนี้ จักอีหยังกินไปครึ่งหนึ่ง จักอีหยังกินไปครึ่งหนึ่งพี่น้องเอ้ย น่าเสียดายอีหลี เน่าพี่น้อง เน่าสองดอก ไคแต่ดอกน้อยตัวเน่าเนาะ ตัวใหญ่บ่เน่าบ่เป็นหยัง คันแม่นมาช้ากว่านี้เน่าหมด อยู่ใกล้ๆ แต่บ่ได้มาจอบ นี่ ปาโต ตีนมันอยากเสียหน่อยหนึ่ง แต่ดอกมันนี่แน่นตึกๆ เอาแต่ดอกก็พอพี่น้องเอ้ย ตีนมันอยากเสีย มีบ่ เดี๋ยวเห็นจั่งเบิ่งใหม่พี่น้อง โอ้ย งามอีหลีหลอนี่ ป่นก็กลายสิป่น เพราะว่าได้ห้าหกดอกเลย แกงก็อิ่ม ไปหาอีก คันเห็นเบิ่งไปอีกพี่น้องเอ้ย หมาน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  พู้นแหละ เลาะไปตามนั้นเลยเนาะ อ้อมกอไผ่อยู่ มันออกอ้อมกอไผ่เลย พี่น้อง เห็ดปวก อ้าว บ่แม่น เห็ดหยังนะพี่น้อง เต็มอยู่ เลี้ยวเข้าไปนะ เฮาละว่าเห็ดปวก โอ้ย ขาวหุ่งอยู่ หม่องนี้มันก็เคยออกเด้ ปีแล้วนี่ อันนี้เห็ดหยังกันนี่ เข้าไปหาเบิ่ง เข้าไปหาใกล้ๆก็บ่ได้ ป๊าด เต็มอยู่พุ้น ขาวจนโพนอยู่ เขยหล่าก็คิดว่าเห็ดปวกพี่น้องเอ้ย เลี้ยวเข้าไปพอขาวจนโพนอยู่ บ่ฮู้เลยว่าเห็ดหยัง เพราะว่าทางเข้าบ่มีเลย ฮกขนาดเลย โอ้ย แต่ว่าบ่แม่นดอกเห็ดปวกนะพี่น้อง จักแม่นเห็ดหยังเนาะ แสดงว่าเห็ดอันนี้ออกแล้วนี่พี่น้อง เห็ดอันนี้ออกแล้วนี่ เห็ดปวกสิออก มันเคยออกเด้เห็ดปวกในนี่ บัดเห็ดปวกออก เฮาก็สิถางเข้าไปโลดแหละ อันนี้มันบ่แม่นเห็ดปวกพี่น้อง จั่งใดสิเฮ็ดกินบ่ได้เนาะ ไป น่าเสียดายก็แม่นเห็ดปวกแล้ว ปุ้ย ปุ้ย ขาวจนโพนเต็มอยู่ หมดพี่น้องเอ้ย หมู่เมื่อกี้นี่ก็น่าเสียดายเนาะ คิดว่าสิเป็นเห็ดปวก แต่บ่แม่นพี่น้องเอ้ย กลายเป็นเห็ด จักเห็ดหยัง ได้มาห้าดอกเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีแต่ดอกงามๆพี่น้อง มีแต่ดอกใหญ่ๆพุ้นนะ เห็ดปวกตาบพี่น้อง สีดำ เฮาเคยไปเอามาก่อนหน้านี้สองดอก มาไปเบิ่งบัดนี้เน่าไปสองดอก น่าเสียดายอีหลี เน่าไปสองดอก ได้มาห้าดอก ถือว่าคุ้มพี่น้อง คุ้มเป็นคุ้มเลย ได้มาห้าดอก เน่าไปสอง นี่แหละหม่องเฮาเว้านะ จักเห็ดหยังนะ ป่าตัวนี้แหละ ใช่ เบิ่งทางนี้บ่เห็นเนาะ มันออกแต่ทางพุ้น ทางลุ่มพุ้น เต็มอยู่ ขาวหุ่งอยู่ คิดว่าเห็ดปวก ดีใจบักแฮง เบิ่งคักๆ บัดบ่แม่น งามๆพี่น้อง หากินแถวใกล้ๆพี่น้องเอ้ย แถวรอบเฮือนเฮานี่แหละ นี่ อันนั้นก็เฮือนเฮา หม่องเก่าเลยเฮาเอานะ กอไผ่นะ ในกอไผ่นั่นแหละ มันๆพี่น้องเอ้ย กดไลค์กดแชร์ออกไปรัวๆเนาะ กดเป็นกำลังใจให้ช่องเขยหล่าเด้อพี่น้องเด้อ จะบ่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเขยหล่าพี่น้องเอ้ย ซอยเชียร์ซอยดันกันไปเรื่อยๆ ฮักกันไปโดนๆพี่น้องเอ้ย อยู่กันยาวๆ อยู่กันไปดนๆ ฮักกันไปยาวๆ คันยามนี้ก็ไคแน่ ถนนหนทางเฮาก็ได้ ขี้ฝุ่นก็ไคกว่ายามฝน ยามฝนขี้ตมนะ โอ้ บ่ไหว นี่ มาฮอดเฮือนแล้ว โอ้ คักๆๆๆ มาส่องเบิ่งอีกก่อนพี่น้อง หม่องนี้ ปีแล้วนี่ก็เคยเอา เห็นกระเต็กแล้วเนี่ย เฮือนเจ้าของ ดอกส่ำหยังนี่ ปีนี้บ่ออกเลย ปีแล้วนี่ นี่แถวนี้ เต็มเลย มันออกในหัวโพน ปีนี้ส่องเท่าใดก็บ่เห็น บ่ฮู้ว่ามันเป็นเพราะอิหยัง โอ้ หมากเขียบเฮาก็ตาตี่เต็มต้นเลย โอ้ ตาตี่เต็มต้นหมาก โอ้ หมากน่ะใหญ่อีหลีนะ เบิ่งๆ น้องสาวหล่า เป็นได้เซาแล้วบ่เฮ้ย คือปัดเฮือนยิ้มได้แล้วบาดนี้ เซาแล้ว สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุง
ดีๆ
สบายดีพี่น้องนะ เห็ดสองดอกนะ
หา บอกว่าห้าดอก <laughs> ก็สิว่าสองดอก มันเน่าไปสองดอก เอ้า เป็นอะไรอาการ ค่อยยังชั่วบ่หรืออะไร เออ เซาแล้วพี่น้องเอ้ย ขอบใจสู่ผู้สู่คนที่เป็นห่วงนะ เซาแล้วเพิ่นว่า เซาแล้วก็ขึ้นมาตั้งแต่ได้ไหม พักฟื้นก่อนบ่ กินน้ำหมดจักลิตรมื้อนี้
ลิตรหนึ่ง
คือกินหน่อยแต่มื้อ <laughs> น้ำลิตรเดียว โอ้ย เขาให้กินมื้อละ 8 ลิตร
โอ้ย กระดาษปวดปอดตายแล้ว
มันบ่แม่นแนวมันเนาะ แต่ขนาดคนบ่เป็นหยังเขาเจ้ายังให้กินมื้อละหลายหลายหลายลิตร
บ่ได้ ย่างบ่ได้ก็มื้อละลิตร
เขาเจ้าว่านะ
โอ้ย มื้อละ 8 ลิตร ย่างท่วมปอดตาย
อ้าว อีเผือกพี่น้อง พี่น้องอยากเห็นได้อีเผือกนี่ น้องเผือก
สบายดีป้าลุง
ปิ้นหลังมันนะขึ้นมา
เห็นปีบ่ สบายดีป้าลุง
อีเผือกหลังอานบ่ ป้าว่ามันมาสายพันธุ์หลังอาน หลังมันเอียนพี่น้อง มันบ่สูงบ่ได้ดอกเบิ่งนี่เนาะเฮ้ยเนาะ
บ่สูง แต่แล้ว
ตอนเอามาตอนแรกน้อยๆ ตอนลุงเอามาน่ะจ่อยก็จ่อย บาดนี้เราคือว่าชัดขึ้นวูๆ
ถ้าจะได้กินแต่กับ ขยับแนวกิน
เข้าแต่เฮือน
เขาไปขี้ใส่
เปิดเฮือนปุ๊บ แล่นเข้าปุ๊บโลดเด้อ
เจ้า
บ่ได้สอมันว่ะ
เฮ้ย หนูน้อยนั่นน่ะ แม่ติ้ง แม่ติ้ง มื้อแลงอะโทรเข้ามาเด้อ มาหยัง เอามาแล้วก็แบบอีเผือกอยากขี้แล้วมันขี้ใส่โถ เว้าคือ
โอเคพี่น้อง ขอบใจสู่ผู้สู่คนที่เข้ามาเบิ่งเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หมานคือเก่า เห็ดเฮาก็ได้เต็มเลย ไปแล้วพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้ากับช่องเขยหล่า สบายดี ว่าสิปิดคลิปมาเบิ่งโตผู้เขาลุงเพิ่นไปหามาได้เบิ่งแน่ เต็มหวด โอ้ย โพดโพอีหลีเห็ด อันนี้นะเห็ดปวกของแท้เลย เต็มหวด ไปอีหลีพี่น้องเอ้ย บัดนี้ ขอบใจสู่ผู้สู่คนเนาะ ไปแล้ว สบายดี